สวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ
เปิดโครงการค่ายปลูกจิตสำนึกอุดมการณ์รักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ และเสริมสร้างความเป็นจิตอาสาเพื่อส่วนรวมในครั้งนี้
การปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ซึ่งประเทศไทย มีสถาบันพระมหากษัตริย์ เป็นสัญลักษณ์ของการดำรงอยู่ของชาติไทยมาอย่างต่อเนื่อง ผู้ที่มีความรู้ความสามารถนะครับเป็นวิทยากรในระดับ ของกองทัพภาคที่สองครับ
สงบร่มเย็นแต่บางครั้งก็ทุกข์ระทมขมขื่นแสนสาหัสเพื่อพิทักษ์รักษาผืนแผ่นดินผืนนี้ไว้ให้กับนิกรชนรุ่นหลัง
ฟ้าก่อสร้างก่อแสงเกียร์มือมืออยู่สมัยบ้านเมืองก็ยังตั้ง
ห้าปี ที่กรุงศรีอยุธยา ต้องตกเป็นเมืองขึ้นของหงสา สิบห้าปี ที่ต้องถูกลิดรอนอิสรภาพและความเป็นไทย กินนอน สุขสำราญ หูจะพลอย หัวกระบาล หัวมันเอง ก่อนออกศึกครั้งสุดท้าย
เจ้าจงสั่งสอนลูกข้าให้รักในแผ่นดินเยี่ยงข้า
ไม่ต้องเป็นห่วงดอก ข้าจะสั่งสอนลูกของเราให้รักแผ่นดินเยี่ยงเอง
พจจุหมาจึงตอบพญาตากออกไปว่า หามิได้พระพุทธเจ้าค่ะ เบื้องหน้า
มาทาให้เป็นสามสี แต่ว่าจะเป็นไร ยังมี เรื่องราว มากมาย อย่างเดียวได้ไม่จบสิ้น
จะโชคดีทั้งห้าราศี จี้จุดนคร เจ้าบินหาอะไรรีบตอบเร็วไวถึงน้อยบินหาอะไร
ขวาเอ็นมาข้างหน้า เออพระมหากษัตริย์ในช่วงของยุคสุโขทัยมีใครบ้างนะครับมีใครสมมติมีพระเจ้าตากนะครับท่านได้รบที่ไหน
นะคะในการต่อต้านเมืองสุโขทัยนะคะ เป็นผู้พิชิตศึกที่สุโขทัยรบชนะพวกขอมด้วยนะคะนะคะปฏิบัติตามหน้าที่ของตนเองเรามีหน้าที่อะไร ก็ปฏิบัติตามหน้าที่นั้น
ถึง ยี่สิบห้า เมษายน ราชกรุงธนบุรีออกมาได้จากการพิเศษเป็นพระมหากษัตริย์คนแรกแห่งราชอาณาจักรธนบุรี
และเครื่องราชบรรณาการ เพื่อความเจริญทาง
พศหนึ่งสามศูนย์ปฏิวัติครั้งแรกของไทยค่ะ ประโยชน์ก็คือทำให้ดินร่วนซุยแล้วก็การเจริญเติบโตของพืชดีขึ้นค่ะ ก็คือความรู้นะคะ มีรอบรู้รอบคอบ
ก็มีความตั้งใจในการร่วมกิจกรรมนะคะ อย่างน้อยที่สุดทุกตำบลนะคะ วันนี้ไม่รู้จักกันนะคะ ตรงนี้คือเป็นโรงเรียนของเรานะคะ โรงเรียนของเรายังไม่เหมือนโรงเรียนในระบบนะคะ